สวัสดีค่ะ TIP ชวนกินชวนเที่ยวค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนเข้าครัวนะคะทำแกงเหลืองหน่อไม้ค่ะ แกงพริกแกงเหลืองเราก็ซื้อมาจากห้างนะคะ มันมีสำเร็จรูปค่ะ พริกแกงเหลืองนะคะ เราก็จะใช้หน่อไม้ดองค่ะ แล้วก็แกงกับปลานิลนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนิดนึง น้ำตาลนิดนึงค่ะ ปรุงรสตามเราชอบนะคะ แกงเหลืองเขาก็จะออกเปรี้ยวหวานเนาะ พริกแกงก็จะออกเผ็ดหน่อยๆค่ะ แกงเหลืองปลานิลค่ะ แกงเหลืองหน่อไม้ปลานิลเนาะ ใช่ ค่ะ อุปกรณ์ก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลา ตามด้วยผงชูรสค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำกันค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งน้ำค่ะ พอน้ำร้อนเดือดนะคะ เนี่ยค่ะ ได้สักประมาณตักทาน คนเดียวนะคะ ได้ประมาณสองถ้วยอะค่ะ ค่ะ แล้วก็พริกแกงเหลืองใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็คนพริกแกงกับน้ำนะคะ ค่ะ ต้มพริกแกงให้เดือดค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ จะทำการใส่ ปลานิลเราใส่แค่ครึ่งตัวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเยอะค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะ ผงชูรสเราชอบเราก็ใส่นะคะ ไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ อันนี้ปรุงรสชาติตามความชอบเลยนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวได้หมดเลยนะคะ น้ำตาลปึกค่ะ เพราะว่ารสชาติเขาจะออกหอมหวานนะคะ ถ้าเราใส่น้ำตาลทรายมันจะโดดไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ปรุงรสชาติให้ชอบเลยนะคะ ส่วนใหญ่รสชาติเขาจะออกประมาณเปรี้ยวหวาน เค็มนิดๆนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เอาความชอบเลยค่ะ เป็นคนที่ชอบทานออกเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ เราก็จะเน้นความเปรี้ยวค่ะ ค่อยๆทำ ค่อยๆปรุง ค่อยๆชิมนะคะ ให้รสชาติได้ถูกปากเราค่ะ ถ้าน้ำมะขามเปียกไม่พอเราก็ตักน้ำซุปใส่ลงในน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็แช่ไว้แป๊บหนึ่งให้น้ำมะขามเปียกเขา แตกตัวนะคะ แล้วค่อยใส่เพิ่ม ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะ หน่อไม้ดองเราก็ล้างทำความสะอาดให้สะอาดนะคะ ถ้าเราไม่ล้างสะไม่ถ้าเราล้างไม่สะอาดมันจะออกเปรี้ยวจนเกินไปมันจะไม่อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราแค่รอปลาสุกก็เสร็จแล้วค่ะ รสชาติเราก็ชิมเอาชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็ชิมนะคะ เอารสชาติให้ถูกปากเราค่ะ แกงเหลืองเขาจะออกเปรี้ยวหวานนะคะ เค็มนิดๆค่ะ นะคะ ถ้าเราชอบเปรี้ยวเราก็เติมไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะหลังจากปรุงรสแล้วเราก็ต้มไปอีก 4-5 นาทีนะคะ เพื่อให้หน่อไม้กับน้ำแกงเหลืองของเราอะค่ะ เข้ารสกันค่ะ รสชาติเรากำลังขาดเค็มแล้วก็ปรุงเพิ่มนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปอีกสักประมาณต้มไปอีกสักประมาณ 4-5 นาทีนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จค่ะ นี่ค่ะ ถ้ากลิ่นออกได้ก็จะรู้เลยค่ะว่าหอมมากมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเหลืองหน่อไม้ดองปลานิลค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แล้วก็ทานกับข้าวอร่อยมากสำหรับคนที่ชอบทานอาหารรสจัดค่ะ ค่ะ เราก็พร้อมทานแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ตักมา1ถ้วยก็จะเหลือหน่อไม้อีกประมาณ1ถ้วยนะคะ เราไม่ได้ทำเยอะค่ะ ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมค่ะ